สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกับบ้านวังทองพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับใน EP ที่ 239 นะครับวันนี้ผมมีพระนำเสนอทั้งหมด 36 รายการรายการละ 200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางทางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 ID Line KN 242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับ ทั้งหมดมีพระ36รายการนะพี่นะก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่1วันนี้นะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นสร้างศาลานาจา ไทยจือ นครศรีธรรมราช2538นะครับพี่นะเดี๋ยวมาดูด้านใน กันเลยนะพี่นะนี่นะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับพี่นะ ครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ดำเปรียบเลยนะครับพี่นะอันนี้รายการที่1นะครับพี่นะ สวยๆเดิมๆนะพี่นะ เดี๋ยวจะใส่กล่องก่อน นะครับนี่ครับเดิมๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับ มาต่อไปครับรายการที่2นะครับเป็นเหรียญนะครับ อายุวัฒนมงคลนะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับวัดตะโกนะครับอยุธยาปี60นะพี่นะ เป็นเหรียญพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ อันนี้รายการที่2นะครับมานะครับมาต่อไปครับรายการที่3นะครับ รายการที่3เป็นพระสมเด็จพร้อมตลับนะครับน่าจะเป็นตลับตัดนะพี่นะรายการที่3นะครับ อันนี้รายการที่3นะครับ มาต่อไปครับรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับเป็น ขุนแผนนะครับเป็นขุนแผนนะพี่นะเก่าๆนะครับเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดิน นี่เก่าๆเลยนะครับพี่นะรายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับอันนี้เขาปิดไปนะพี่นะอันนี้แต่ก็ยังไม่ได้ส่งนะพี่นะ ก็เอามาไลฟ์ใหม่นะครับไม่พร้อมนะครับ อันนี้เขาไม่พร้อมรับนะครับ นี่นะครับอ่ะ เอามาเริ่มใหม่นะพี่นะ นี่189นะพี่นะน่าจะเป็นก้นเงินนะพี่นะ เป็นพระกิ่งนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่6นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อจัดจัดนะพี่นะนี่นะครับเนื้อจัดจัดเลยนะครับพี่นะ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่7นะครับเป็นพระ ลพบุรีหูยานนะครับลพบุรีหูยานเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับลพบุรีหูยานรายการที่7นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ รายการที่8เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับหูตาคมๆเลยนะพี่นะ นะครับไม่ทราบปีนะพี่นะ ด้านล่างเป็นแบบนี้ตอกโค้ดเลข5นะครับรายการนี้รายการที่8นะครับ มาต่อไปครับรายการที่9แล้วครับ รายการที่9นะครับอันนี้เป็น อะไรนะเดี๋ยวผมนึกก่อน เป็นรูปหล่อ พิมพ์นิยมนะพี่นะพิมพ์นิยมนะ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้สมองไม่ทำงานนะพี่นะ ขออภัยด้วยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อเดิมนะครับ ปี27นะครับปีลึกนะพี่นะปี27นะวัดเขาเจดีย์นะครับ รุ่นเงินไหลมานะครับ ปี27นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับลงทองเต็มองค์นะครับผมไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับพี่นะ สวยงามดีนะพี่นะเป็นเนื้อผง นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ12นะครับเป็นพระ อะไรเนี่ยพระไอเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะพิมพ์ขี้ตาแหมผมก็ลืม ดูจีวรคมๆลึกๆก้นสวยๆนะครับพี่นะ ครับ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ เอา อันนี้เป็นพระสังกัจจายน่าจะเป็นสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะพี่นะ น่าจะออกห้วยขวาง วัดขวางเหรอ นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่14นะครับ14เป็นพปลด้านหลังปี25นะครับเป็นพระแก้วนะพี่เป็นพระแก้วสวยๆนะครับพระแก้ว นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ15เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด โหเนื้อสวยดีจังเลยพี่ นะครับเนื้อสวยดีจังเลยหลวงปู่ทวด97ไปเนี่ยเนื้อมันดีจังเลยน่าจะผ่านการใช้นะพี่นะ ครับมา ต่อไปครับรายการที่16นะครับ16นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับสวยดีนะครับ มาต่อไปครับรายการที่17นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ18อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับไม่ทราบที่นะครับหลวงปู่ทวดไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ รายการที่18นะมาต่อไปครับรายการที่19เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับนี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับองค์น้อยๆนะพี่นะ หลังเป็นลายนิ้วมือนะครับรายการที่19นะครับนางพญาพิษณุโลกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมไม่รู้ว่าออกวัดไหนนะครับแต่ห่วงมันหักไปแล้วนะพี่นะห่วงหักไปแล้ว ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับรู้ว่าออกวัดบางคลานแต่ก็ไม่ทราบปีนะครับ มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ 21เป็นพระหลวงพ่ออะไรไม่รู้หลวงพ่อหินหลวงพ่ออะไรสักอย่าง นะครับ นี่นะครับหลังเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะ อ่ะต่อไปครับรายการที่22นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขวัญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อขวัญนะครับเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นเหรียญแอ่งกระทะ นี่ด้านหลังนะครับเหรียญขวัญถุงเด้อนะครับเหรียญขวัญถุง เรียกเหรียญก้นถุงเหรียญก้นถุงนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ เป็นนางพญาเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังมียันนะครับผมไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะ นะครับ มา ต่อไปครับรายการที่24นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหสวยจัดสวยจัดอันนี้สวยจริงพี่ เนื้อเขียวๆเลยนะพี่ นะครับนี่นะครับนี่ดูช่อตัดช่อนะครับ มาต่อไปครับรายการที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ที่ตานะครับแต่ไม่น่าจะออก ขดอันนี้เป็นปืนรุ่นอะไรนะ รุ่นปืนแตกพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่านะพี่โอ้โหไม่แน่ใจนะพี่นะ เพราะว่ามีหลายพิมพ์มากนะไอ้พวกรุ่นปืนแตกเนี่ย น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกนะพี่นะอันนี้นะ พี่ลองดูนะนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่26นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับนี่นะครับหลวงพ่อแพรนะครับนี่ แพร 6,000 นะครับมีปั๊มตายางนะครับ สวยๆเลยนะครับมา ต่อไปครับรายการที่27นะครับพี่27นะครับเป็นพระหลวงพ่อนะฮะ สุโขทัยนะครับ ด้านหลังนะครับมียัน5นะครับปี19นะพี่ปีลึกนะ นี่นะครับบางชันบางกะปิกทมนะพี่นะวัดลาด สิทธรรมอะไรอะสักอย่างนะพี่นะอ่ะลองดูเอานะครับ มาต่อไปครับรายการที่28นะพี่นะ28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหเนื้อเป็นทรายเลยนะพี่นะ เฮ้ย15ป่ะเนี่ยโอ้โห2546แล้วพี่ปี46อันนี้ปี46นะ ต่อกำกับพศเลยนะครับปี46บางคลานปี46อุดกิ่งนะครับพี่นะ ครับ มาต่อไปครับรายการที่29นะครับ นี่ชุบนิกเกิลชุบนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญจอบชุบนิกเกิลนะครับ หลวงพ่อเงินนะพี่นะปี27นะครับอันนี้ออกปี27นะครับชุบนิกเกิล นะครับสวยๆเลยนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่30นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อครับโอ้โหเนื้อสวยจัดพี่ องค์นี้สวยดีนะพี่นะสวยๆเลยอะนะครับ นะครับนี่นะครับ ลองดูนะพี่นะชอบอันไหนก็ปิดได้เลยนะครับพี่นะ ครับอ่ะต่อไปครับรายการที่31นะครับ31นี่นะครับโอ้โหมีสะเก็ดไฟด้วยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะบางคาน พิมพ์นิยม เป็นพิมพ์มือรองนั่งนะครับ มามีมือรองนั่งนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่32นะครับ32เป็นโอ้โหอันนี้ดำปิดเลยพี่ดำเลยนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์มือรองนั่งอีกองค์นึงนะพี่นะ ดูริ้วจีวรนะครับคมคม นี่นะครับดูตามริ้วจีวรคมคมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ดูการตัดท่อนะครับนี่ผลตะไบอย่างสวย นี่นะครับ พอมีหลายช่างนะครับแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับมีหลายช่าง นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่33หลวงพ่อเงินในอีกแก้วนะพี่นะ ครับ ใกล้หมดแล้วนะพี่หลวงพ่อเงินนะครับปิดได้รีบปิดนะพี่นะ ต่อไปครับรายการที่34นะครับ เออนี่เป็นอันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะพระรอดนะพี่นะพระรอดพระรอดดูเส้นน้ำตกออกมาจากข้างหูเลยนะพี่นะ นี่มีเส้นน้ำตกตรงนี้ไหลลงมานะครับ พิมพ์ทรงคมชัดดีนะพี่นะ สวยงามดีนะครับ มา ต่อไปครับรายการที่35นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินเขาเรียกว่าปี15นะครับ ผมแยกพิมพ์ไม่เป็นนะพี่นะดูการหล่อปั๊มกระแทกนะครับนี่นะครับ ปั๊มกระแทกนะครับ นี่ก้นวงเดือนนะครับก้นวงเดือนก้นวงเดือน นะ ไม่รู้พิมพ์มือนับแบงค์หรือพิมพ์อะไรก็ไม่รู้มีหลายพิมพ์นะพี่นะลองดู นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่36รายการสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นซุ้มกอเลยพี่นะซุ้มคอขนมเปี๊ยะนะครับ ซุ้มคอขนมเปี๊ยะนะครับเหนือดินนะครับ นี่รอยปั๊มนิ้วมือนะครับชัดเจนนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมด36รายการรายการละ200บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมสามารถติดต่อช่องทางทางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 ID Line KN 242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับสามารถติดต่อผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้ EP ที่239ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วเจอกันหนังใหม่นะครับสวัสดีครับ